ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้มาดูกัน Page of Swords Page of Pentacles The Hierophant King of Cups เหมือนกำลังคิดได้นะคะเหมือนคน เพิ่งคิดได้นะคะว่าเกิดอะไรยังไง เหมือนใช้ความคิดมากขึ้นนะคะ เมื่อก่อนอาจจะมีการใช้อารมณ์หรือคำพูดที่มันรุนแรงนะคะแต่ตอนนี้เหมือนเขาเริ่มคิดได้เหมือนควบคุมความคิดและอารมณ์ของตัวเองได้นะคะเพียงแต่ยังหาวิธี ที่จะ เริ่มต้นหรือว่าขอโอกาสหาวิธีที่จะเข้าหา แบบในรูปแบบที่เขารู้สึกว่ามันเป็นไปอย่างถูกต้องยังไม่ได้นะคะเขาอยากทำให้มัน เป็นไปอย่างถูกต้อง ดีงาม สมเหตุสมผลนะเป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามวัฒนธรรมอันดีงามนะคะเพียงแต่ ความรู้สึกเขาตอนนี้เขารู้สึกว่ามันยังหาจุดเริ่มต้นไม่ได้นะคะ แต่ ไม่ค่อยชอบคำว่าแต่เลยนะเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ทิ้งความรู้สึก ดีๆ ไปก่อน ทิ้งความรู้สึกนี้หมายความว่า เหมือนเป็นการปัดตกความรู้สึกคุณอะเข้าใจไหมคะเหมือนแบบ จำเป็นต้องเททิ้งก่อนจำเป็นที่จะต้องแบบไม่รับก่อนนะคะ คือมันเป็นสถานการณ์ที่ ไม่แน่ใจว่า มันอาจจะมาถึงจุดที่ยังรับไม่ได้นะคะ มันอาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องเคลียร์กันนะคะ เพราะภายใต้เขาเรียกว่าความรู้สึกของคนสองคนเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ถูกแก้ไข มันยังมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้เล่าสู่กันฟังมันยังมีเรื่องที่ปิดบังกันเอาไว้อยู่นะคะความรู้สึก แต่เป็นความรู้สึกที่ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างจะไม่ได้แก้ไขนะก็มีความพยายามอยู่ นะ กลัวนะคะมีความกลัวลึกๆในใจว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะหลุดลอยไปแล้วก็ได้ เป็นพวกเพิ่งตื่นรู้นะ ตื่นรู้ว่า อะไรที่ควรไม่ควร อะไรที่เคยทำผิดพลาดลงไปอะนะคะ เหมือนความจริงในใจเพิ่งกระจ่าง เพราะว่าอะไร เพราะว่าไปอยู่ในถ้ำนานนะคะ เพราะว่าไปขบคิด ไปพินิจพิจารณานะคะ เป็นมนุษย์ที่เวลาเกิดปัญหาอะไรเนี่ย จะชอบอยู่คนเดียว จะชอบเข้าถ้ำ ชอบแก้ปัญหา แบบ ไม่ต้องมีใครมาช่วยนะคะ อาจจะเงียบ อาจจะหายไปเลยนะคะ เขาพลาดนะคะ ความรู้สึก เขามีความรู้สึกว่าตัวเองได้ พลาดบางอย่างไปนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เขามีความต้องการนะคะ มีความต้องการ มีความปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์เนี้ย คืออยู่ในชีวิตต่อไป นะ เขาเห็นคุณค่าของมันแหละ เขาเห็นความสัมพันธ์ของมัน ก็เห็นถึงการมีอยู่ของคุณนะ อาจจะต้องรอเวลานิดนึง นะคะ นิดนึงนี่ก็ไม่รู้ว่านิดแค่ไหนนะคะ เพื่อที่จะให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้น มันเป็นเรื่องของเวลาจริงๆอ่ะ มันเป็นเรื่องของช่วงเวลาที่มันแบบ ถูกผิดนะ ที่มันไม่ใช่จังหวะของมันนะคะ คือจังหวะชีวิตที่เจอกันมันอาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีนะ ไม่ใช่จังหวะที่ถูกต้องนักอะนะคะ ขอใบสรุป ใบสุดท้าย King of Swords นิ่งค่ะ จำเป็นต้องนิ่งนะคะ นิ่งคิด นิ่งพิจารณา นิ่งเก็บความรู้สึกอย่างอดทนนะคะ คือมันเป็นความอดทนภายใต้ ขอบจำกัดอะไรมากมายนั่นนะคะ Queen of Wands ยังมีความ มุ่งมา่ปรารถนาซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยเขายังต้องการคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ต้องนิ่ง นิ่งอย่างอดทน นิ่งอย่างทำอะไรไม่ได้ นิ่ง นิ่งแบบ เหมือนตอนเนี้ยยังหาทางออกไม่ได้นะคะ แต่ต้องการไหม ต้องการนะคะ คือชัดเจนในใจอะ คือยังมีความต้องการยังปล่อยไม่ได้ในความรู้สึกของเขาอะนะคะ